วันนี้นะครับผมจะมาวาดภาพประกอบการเล่าเรื่องเมืองละโวนะครับซึ่งเป็นศิลปะทวารวดีในวันนี้เนี่ยจะมีการเขียนภาพประกอบที่พัฒนามาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับในตอนศิลปะทวารวดีเนี่ยจะเป็นศิลปะในช่วงของยุคประวัติศาสตร์ อันนี้คือรูปแบบอักษรปัลลวะนะครับคือคาถาเยธัมมานะครับในส่วนนี้เนี่ยผมใช้ตรงนี้เป็น ข้อมูลที่จะนำมาเขียนเติมบริเวณด้านนี้ของภาพนะครับ ผมจะเขียนในส่วนของคาถาเยธัมมาเนี่ยที่เป็นรูปแบบอักษรปัลลวะเนี่ยด้วย liquid paper การนำเสนอเรื่องราวในภาพนี้เนี่ย แตกต่างจากภาพอื่นในส่วนของเทคนิควิธีการที่ใช้รวมถึงการนำเสนอนะครับในส่วนของสิ่งที่มันแตกต่างจากภาพอื่นนะครับก็คือคาถาเยธัมมาที่ผมมีการเขียนด้วย เทคนิค Liquid Paper เนี่ยนะครับองค์รวมของภาพทั้งหมดเนี่ยต้องการนำเสนอเรื่องราวสื่อถึงความรุ่งเรืองของทวารวดีในอดีตนะครับ ให้คนดูเนี่ยได้นึกถึง ศาสนา นึกถึงสิ่งที่คนยุคนั้นเนี่ย ใช้เป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจหรือ เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต